เดี๋ยวว่างๆร้องให้ฟังนะ
ไม่ได้กอดเลยอ่ะ ไปก่อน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 แกไปก่อนแกไปก่อน
ทุกคนที่กอดอยู่ในเรื่องหมดเลย
พี่
ไปก่อนดิ
พี่
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ล
อ่ะพี่ไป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 
พี่จีอยู่บ้าน
เอาไปก่อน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 
ไปมาด้วย
อันนี้คือเปิ้ลแล้วแหละอันนี้
ไม่เห็นมีรูปพี่ก่อนเลยอ่ะ
นี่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 
เอารูปทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
อันนี้เปิ้ลอันนี้เปิ้ล
อันนี้เปิ้ลเลยอ่ะ
อันนี้คนเปิ้ลเลย
กอดเดียวกอดอ่ะ
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
โอ้โห
ขาลอยนางคูเขียวลอย
งูเขียวเยอะว่ะของงู
เร็ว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 
เขียวโดนงูรัด โอ้เขียวโดนงูเหลือม
เบื้องหลัง
ยิ้มเอาสิวติดน้อง
อะไรนะ
เอาสิวติดน้อง
ยิ้ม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 แท้จริงเป็นอะไร ยิ้มยิ้ม
แท้จริงนางคืองูดิน
ข้าคือปีศาจเจ๊พัดอ่ะ พัดอ่านข้อความโอเค
เนส
มันอยู่ในรูป
ไปเอเชียที
ข้างหลังรูปข้างหน้า
ที่1 พฤศจิกนะคะ ซื้อบัตรได้ที่ไหนอ่ะ
1 ธันวา
1 ธันวาค่ะที่ไหนนะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ ก็วันบัตรละ 2,000 บาทนะคะคุ้มมากได้เจอทั้งนาตาลีโคนะคะ ได้เจอทั้งพี่เบนชลาทิศเลยนะคะ ในวันที่1นะคะ แล้วก็ได้เจอเนสด้วยแล้วก็อีกหลาย ๆ คนเลยนะคะคุณภาพเยอะมากมายเลยนะคะก็ไปให้กำลังใจเนสเยอะๆนะคะในขนเพลงเพราะไป4เพลงนะคะ ต้องไปรอติดตามว่าจะเป็นเพลงอะไรเพราะว่าเรานำเพลงทั้งหมดมา cover เป็นดนตรีแจ๊สใหม่นะคะแล้วเจอกันค่ะ
โชว์ sample
ไม่เอา
เอาของปีที่แล้ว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 
ไม่ได้ไม่ได้
เจ้าเรียกพวกข้า ว่าปีศาจ เล่นใหญ่
ปีศาจ
แห่งวิหารทอง
พี่ออนบ๊ายบายเจอกัน ฮะกลับแล้วเปล่า5 ธันวานะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน ให้กำลังใจด้วยนะพรุ่งนี้ต้องพากันแหกขี้ตาตื่นช่วยนี้ด้วยนะ